เอาเข้ามาจากท้องรันเรา
กับพอง ซื้อไม่เขาในเด้อแม่
ไม่ได้แท้แม่ลอยก็ซื้อไม่ให้
แม่
ซื้อไม่หูให้สามหมื่นกว่า
แม่ซื้อไม่ให้พ่อในเด้อ
เอออย่างนี้เรา
ไม่ก็เราจะลองด้วยโรงพยาบาลมันอาจจะปวดหัวเพราะว่าเราได้นอนเต็ม
กินน้ำเยอะ
การเงินมีปัญหา ลืม
ไม่แต่มัน
ใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครได้บ้าง
ไปหมายถึงว่ากินน้ำแบบเหมือนแพ็คนึงเขา เขาจะโทรมาตอนเช้าหมอจะโทรมาตอนเช้าบอกว่า ต้องเขาจะถามว่าเรากินน้ำหมดกี่ขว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 ดเลยแล้วเขาก็บอกว่ากินน้ำอีกนะคะกินน้ำอีกกินน้ำอีกนะมันต้องแบบคือเราต้องมียอดให้เขาอ่ะเอาเอาเอาคือหยอดขวดอ่ะหยอดขวดให้เขาอ่ะ
ความลับบ่ดิ
แต่ว่า
เอาจบแล้วตัวนี้มีตลกปะ
โบ๊ทโจ๊กแบบเท่ๆเลยนะ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า เราเราหลับอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาได้ว่าอ๋อไม่ได้ ไม่ได้กินน้ำ
จดจึงยี่หลีเอื่อยมือนี่ จึงยี่หลี
ใจยิ่งบอก
ต้องเขามันหักไปบอก
บอกนิ้วโป้งคือ
อย่าว่า อย่าว่าให้พี่ปีสอง
เดี๋ยวมันจะใส่
เออหัวแดน
ไปเหยียบมาได้รถ
อยู่ แต่แบบนี้
อยากเขารู้อยู่อย่ามาสอนแกไว้นะ
ไม่ไม่ไม่ของพี่มันคนละรุ่น
อันนี้รุ่นยังสัน
อันนี้มัน อี ดับเบิลยู ห้าร้อยแพงกว่า
ตัวใหม่สาม
อันที่เท่าไหร่ก็ได้บอก
สามหมื่นแปด
เอามันไปดีอยู่ได้แบบบอลไม่จักรู้เดี๋ยวบอกนะ ไม่ไปดีเนียง
รอเจ้าคนยัดเขาเลิกๆคนนี้มันเห็นสายเห็นมันหาเกียรติจะมามาหลัง
ยัดเนี่ยเออ
เออเออไปเลิกๆมันหนาเกียรติย้ำนั่น นี่จับสายลงไปมันหนาเกียรติ จับสายลงไปยังมันหนาเกียรติ
น้ำออกมาให้เพื่อนญาติ
เราจะมีใครเป็นขั้นไหมหรือว่าเราขึ้นเพลงต่อเลยแล้วก็
ขึ้นเลยจ้า
มันมันเดิมแบบ
โอเค
ห้าทุ่ม
เอาแอนขึ้นเลยเพลง I just want เลยก็เล่นต่อเป็นละครเลยเนาะ
ได้
เออเออ
อันนี้คือบิวไว้อยู่
อ๋อ
ไว้ค่ะค่ะแม่
ปะ ไปเรียนกันเถอะ
เอาเข้ามาจากท้องรันเรา
กับมอง ซื้อไม่เขาในเด้อแม่
ไม่ได้แท้แม่ลอยก็ซื้อไม่ให้
แม่
ซื้อไม่หูให้สามหมื่นกว่า
แม่ซื้อไม่ให้พ่อในเด้อ
เอออย่างนี้เราล่ะ
อ่า
อย่างนี้เบิดแล้ว
พ่อเสียงแหบ
นะแม่นะ
รักแม่นะ
นะแม่นะ ขอมาอีกหนึ่งตัวนะแม่
ฮัลโหล
สัญญาก็ดีบอก
พอดีพอดี
สุดท้ายค่ะ standby ค่ะ